วันนี้ที่อะไรวันที่สี่
อันนี้ที่ห้านะ
เดี๋ยวไม่โทษนี่พี่จะไปของที่บ้าน ซากุระเนี่ย
ดูข้างๆข้างๆจะเห็นเมืองหนองคาย
อ๋อฟอกก็ได้ใช่ใช่
โดด เออ
จังหวะสาวกมันนี่ก็ประมาณ สามสิบนาทีพอป่ะ
แถวแถวหนองคายต่อเมืองกาญน่ะ
อ๋อ
โอ้หัวลายเลย
เขามากินข้าวปุ้นมันสิ ปันเศร้า
วุ้นอยู่ที่
นี่ถึงปากซันยัง
นั่นแหละปากซันแล้ว
เนี่ยปากซัน
ปากซันทางใต้อยู่ไม่ใช่เหรอ
ตรงมันยังไม่ถึงไม่ไม่ถึงใต้หรอก
อ่า
กลาง
ตะวันออกเฉียงใต้
กลาง กลางประเทศ
ปากซันไอ้นี่ที่ว่ากุหลาบปากซันนี่ว่าเพลงอันนี้เนี่ยแต่นี่เหรอ
นี่แหละ
เออเนี่ย
มีน้ำสองสี
อ่าฮะ
น้ำคลองคุณน้ำต้นนิสัยเนาะไหลปองกันมันมี
อ๋อ
น้ำของมันขุ่นมาไงครับแล้วน้ำเนี่ยมาจากภูเขามันจะใส
อ๋อ
มันก็ปะทะกัน มันก็นัก กวีก็จะเขียนได้ทั้งนั้นแหละครับ
อืม
เจ้ามุมเท่านี้ที่
จินตนาการนะ
นี่ธนาคาร ธนาคาร
นี่เราตรงกลาง
ธนาคารได้ละ สินเชื่อตอนนั้นกับแม่ ธนาคารมันทานนะ
ว่าเมื่อกี้ว่าโทรหามัน
ธนาลาวะเขาเนี่ย
คอยว่าเมื่อกี้นะคอยก็ลืมจำชื่อ ความความจริงเขาเว่าเนี่ย พวกยุโรปนี่มันมักอันนิยมของใหม่นะ
อ่า
แล้วมัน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 มักอันเปลี่ยนแปลงใหม่ไปเรื่อยๆมันบ่อยู่เก่าน่ะ ประมาณนั้นนะ ผู้นำคือกันเขา นิยมมันใหม่ไปเรื่อย
หลุดเลย
ตอนคอยผมไปประชุมอยู่หัวพันเดือนหกเนาะ
เออ
เดือนหก มาเจอดินเจือนอยู่นี่โอ้เจือนทาง
โอ้โหอันตรายโอ้ยลื่นเว้ย มันต้องโอ้เป็นได้
นี่น้ำนี่น้ำเขาลาดหรือเปล่าหรือว่า
ลาดเพื่อจะเพื่อเททำอัดลาดยางถนน ทำใหม่นี่ แล้วกำลังฝนตกเลยเปล่าที่มาเจอ
เออ
ก็ไม่ได้
เบิ่งน้ำมันไหลออกมา ทั่วเขา ซึมมา เออมันเจือนตันบนนี้
ไม่นะแก่ไม่
โอ้ไม้อะไรเนี่ย
ลำต้น
โอ้ยังใหญ่ครับเริ่ม
ตรงตรงครับ โอ้ยังมีใหญ่กว่านี้ข้างทางขึ้นนะ แต่เขาปิดเขาปิดป่าแล้วไม่ใช่เหรอไม่ไม่ให้ไม่ให้สัมปทานแล้ว
ใหม่อยู่อัน บอนเขาสร้างเขื่อนนะ
อ๋อไม้ได้ใต้น้ำ
เออว่าแต่บอนเขามันจะอ่างอยู่ถึงตรงอ่างตรงน้ำนะ อ่างน้ำเขาต้องตัดใหม่ก่อน
เออ
ภายหลังเขาสำรวจแล้ว ต้องตัดไม้
โอ้โห ลบมันก่อนให้มันก่อนให้มันก่อน
อืมไม่หรอกใคร
เดี๋ยวนี้เป็นมีค่ายังกระทองเลยนะรถรถคันนั้นนะคงเป็นล้านนะ
ไม่อะ
พันห้ามา <laughs> จ้างคนเรื่อย
แต่ก่อนนั้นจ้างคนเรื่อย
เอ๊ะ อืม มาเอ๊ะไอ้ไม้ไอ้ อาจจะเป็นจุดสูงสุดแล้วตรงนี้ มีเสา สื่อสาร เมื่อคืนนี้ผมอ่านข่าวเจอเขาบอกข่าวดี เจอได้พบ เก้งอินโดนีเซีย
เออจุดไป
เก้งอินโดนีเซียที่ในป่าเวียดนามหลังจากที่หายไปแปดสิบห้าปี
มันมาอยู่เวียดนามได้ไง
ว่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าโชคดีได้ได้เจอแล้ว
อ่าก็มันก็เท่าเริ่มเติมดิ มันก็อยู่แต่ตอนสงครามผมจะสิ
มันเปล่าประเด็นก็คือว่ามันพาไปดูที่สวนสัตว์นะที่มันมีลิงบางพันธุ์นะ มีอยู่ในป่าเวียดนามกับลาวเท่านั้น
ทำไมวิ่งกลางถนนนะ
เข้าร่มไปแล้ว
อ๋อ
โอ้มี
อ๋อ
มีเจ้าถนน
มีเจ้าเจ้าถนนตรงกันเนี่ย ทำอะไรเนี่ย
คนไปทำทาง
ทางอะไร ต่อหมู่บ้าน
โอ้งานดองเนาะ
มีงาน
อ่า อ๋อยังมีอีกคันหนึ่งนะ
มีมีอีกครับ
อ่า
ได้
โอ้ค่อยช่วยหน่อย